นี่พี่ฝนทำไมวันนี้ถึงแต่งตัวสวยจังเลยล่ะฮะ
ฮะปุ๊กปิ๊กชมฉันงั้นเหรอ
อ้าวก็ปกติไม่เห็นแต่งตัวแบบนี้นี่นา
<laughs> วันนี้ฉันอยากเป็นบาร์บี้หน่อยนะปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วล่ะปุ๊กปิ๊กพี่ฝนนะชวนพี่เอกมาเป็นเคนด้วยนะ บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงหรอ
บอกว่าแต่งกันสองคนอย่างนี้แล้วคนอื่นเขาไม่ได้แต่งทำไงอ่ะ
อ๋อได้แต่งแน่นอนเพราะว่าวันนี้ฉันจะชวนเพื่อนทั้งห้องและแต่งเป็นบาร์บี้
หมดห้องเลยเนี่ยนะพี่ฝน
ถูกต้องแต่งหมดห้องเลยเป็นบาร์บี้กับเคนน่ะ
ก่อนอื่นก็จะต้องไปที่โรงเรียนก่อนสินะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนก่อนไปโรงเรียนพี่ฝนขอไปเปลี่ยนสีรถก่อนได้หรือเปล่า
อ้าวแล้วพี่ฝนจะเปลี่ยนสีรถเป็นสีอะไรอีกอะ
สีชมพู
แล้วนี่มันไม่ชมพูเหรอ
อันนี้ยังไม่ชมพูเท่าไหร่พี่ฝนอยากจะไปเพิ่มให้มันเป็นสีชมพูชมพู
อันนี้แค่ชมพูเฉย
ถูกต้องอันนี้ชมพูเฉยๆชมพูชมพู
ๆอ่ะแล้วไปเปลี่ยนให้เป็น เปลี่ยนดิ
<laughs> นี่ไงสีชมพูอย่างสวย
ฮะชมพูชมพู
ถูกต้องสีชมพูอันนี้สวยมากเลยล่ะขอบอก
อ๋อมันคือชมพูที่เข้มขึ้นไปอีกนั่นเอง
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาให้ดูใกล้ๆก่อนก็แล้วกัน
ฮะเป็นไง
เป็นไงบ้างปุ๊กปิ๊กสีชมพูอันนี้สวยหรือเปล่า
มันก็สวยอะนะแต่ว่ามันเหมือนเดิมไม่ใช่หรือไง
เหมือนเดิมที่ไหนอันนี้สีชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงไม่เชื่อถามโบดูสิ
บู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 
โบว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเป็นเรื่องปกติอะเหมือนลิปสติกของผู้หญิงอะสีชมพูชมพูชมพูหนึ่งชมพูสองชมพูสาม
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายเหมือนกับว่านายรู้เลยนะเนี่ย
รู้เรื่องอะไรเหรอ
ก็สีชมพูเหมือนลิปสติกไง
ก็ลิปสติกชมพูน่ะมีสามเฉดฉันมองไม่เห็นว่ามันจะต่างกันสักอันหนึ่ง
งั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กเราไปเปลี่ยนสีเสื้อผ้าของผอ.ก่อนดีกว่า
ฮะให้ผอ.ใส่สูททำไมล่ะจ๊ะ
วันนี้พวกเราจะกลายร่างเป็นบาร์บี้กับเคนกันนะคะ
เอาแล้วผอ.จะเป็นใครล่ะเนี่ย
ผอ.ก็เป็นเคนไงคะ
ให้ผอ.เป็นเคนน่ะเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่แบบว่าเดี๋ยวก่อนนะเคนนี่จะต้องผมสีทองใช่หรือเปล่า
น่าจะสีทองนะพี่ฝน
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลับเป็นสีทองก็แล้วกันนะคะผอ.
ไม่เป็นไรผมดำก็เท่ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วผมดำก็เท่ดีเหมือนกันมาทางนี้เร็วเข้าพี่ฝนจะไปชวนเพื่อนทั้งห้องเลยล่ะวันเนี้ย
ไม่อยากจะบอกนะว่าสมัยก่อนนะโอ้โห สาวๆรุมจีบฉันตึมเลยฉันหล่อ
เดี๋ยวก่อนนะผอ.คะ ทำไม มามิจังถึงเดินมา โรงเรียนคนเดียวเหรอคะ
มาพี่จังมาโรงเรียนสายเหรอเป็นไปได้เหรอพี่ฝน
ไม่ได้สายซะหน่อยจ้ะตอนนี้เพิ่งจะ7 โมงเองอะ
อ้าวเหรอเรามาเร็วเกินไป
โอ้ วันนี้ฝนจะตกหิมะจะร่วงหรือเปล่าวันนี้พี่ฝนมาโรงเรียนเร็ว
<laughs> ปกติกี่โมงอะ
ฮะไปสายสุดๆ
ปกติวิ่งคาบขนมปังเข้าห้องเรียนมา
<laughs> มาเร็วเข้าคุณครูขาคือว่าวันนี้พวกเราจะชวนเพื่อนทั้งห้องไปเป็นบาร์บี้กับเคนกันนะคะ
โอ้นะจ๊ะข้อนี้โอ้ แล้วคุณครูได้เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อคุณครูอยู่ที่ห้องไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
โถเอ้ย
ทุกคนมาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนจะชวนทุกคนไปบ้านบาร์บี้แล้วก็ทำให้ทุกคนกลายเป็นเคนกับบาร์บี้ด้วย
หาจะให้ฉันกลายเป็นบาร์บี้เหรอ
ใช่แล้วล่ะจ้า
โอ้โห แล้วหมดนี่ทุกคนจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดอะไรอ่ะ
ชุดนี้ไงชุดสีชมพูแถมต้องเปลี่ยนสีผมให้กลายเป็นสีทองด้วยนะขอบอก
เอ้าทำไมต้องเปลี่ยนผมเป็นสีทองอ่ะ
เอ้าก็บาร์บี้ครับผมสีทองไง
อ๋อต้องเปลี่ยนให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับนี่เอง
นี่เธออย่าลืมเพื่อนฉันด้วยนะจ๊ะนี่ไงคนข้างๆกันจะต้องให้กลายเป็นเคนด้วยนะขอบอก
คือว่าผมพอจะเป็นเคนได้ไหมครับ
ได้จ้ะเป็นได้ทุกคนเลยล่ะ
รอให้มาชวนอยู่นานแล้ว
เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเสื้อผ้าก่อนก็แล้วกันนะ
ฮะสีเดียวกับของพี่เอกไง
ใช่แล้วก็เพราะว่าสีเดียวกันหมดเลยไง
อ๋อเคนก็จะใส่ชุดประมาณนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วสีฟ้าสีชมพู
แล้วของผอ.ทำไมเป็นชุดสูทสีชมพูล่ะจ๊ะ
เอ้าผอ.ก็กลายเป็นสีชมพูก็ได้นี่นา
จริงๆสีอะไรผอ.ก็ไม่เกี่ยงหรอกนะเพราะว่าผอ.หล่อ
<laughs> วันนี้ผอ.หล่อสุดๆไปเลยละค่ะ
เหมือนว่าผอ.เขาจะภูมิใจในความหล่อของเขามากเลยนะพี่ฝน
ใช่แล้วเราจะต้องชมเขาไว้ก่อนไม่งั้นเขาให้เราพาเพื่อนไปไม่ได้แน่นอนแหละ
นี่แล้วฉันใช้สีส้มได้ไหมล่ะ
วันนี้เธอสีส้มไม่ได้หรอกนะยองฮีเธอจะต้องเป็นสีชมพู
นี่มันชุดเด็กอนุบาลไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนฉันเปลี่ยนผิดชุดแป๊บหนึ่งก่อน
ใช่แล้วแหละชุดนี้แหละชุดของฉันเอง
ใช่แล้วถูกต้องเอาละตอนนี้เพื่อนทั้งห้องทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเองก็แล้วกันนะ
<laughs> ยังไงนะ
<laughs> เปลี่ยนไม่ทันแล้วเปลี่ยนกันเองไปก่อนก็แล้วกัน
อ๋อเปลี่ยนตามใจชอบเลยนะ
ใช่แล้วแต่แบบว่าจะต้องให้มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูด้วยก็แล้วกันนะ
แล้วดูดิตอนนี้วิ่งมาเป็นชมพูวิ่งมาเป็นฟ้ากันหมดเลยพี่ฝน
โอ้เหมือนลืมอะไรไปบางอย่างเลยอะ
ใส่ตัวเลขด้วยสิ
ใช่แล้วเราจะต้องใส่ GPS พาไปบ้านบาร์บี้ก่อนน่ะ
แล้วอยู่ตรงไหนอะบ้านบาร์บี้
เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
อะไรอยู่หางตา
นั่นไงเจอแล้ว
อ๋ออยู่แถวแถวนี้นี่เองใกล้มากเลยพี่ฝน
ถูกต้องเลยใกล้นิดเดียวเพราะฉะนั้นขับรถไปดีไหมอ่ะ
บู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 
โบว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เรามีแค่รถยนต์ไม่ใช่รถ10 ล้อใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก ใช่แล้วล่ะ
สงสัยจะไปไม่พอเพราะฉะนั้นวิ่งไปก็แล้วกันนะ
งั้นวิ่งก็วิ่งนะพี่ฝน
ทุกคนระวังรถให้ดีนะเดี๋ยวรถจะชนเอาอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับผมแข็งแรงกว่ารถอีกนะ
จริงเหรอ
จริงสิครับ
โอ้เดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนรถกำลังวิ่งมานี่ไงจริงด้วยแย่แล้วแย่แล้วรถชนโอ้โหโอ้โหเกือบไปอีกนิดเดียว
ทำไมฉันเหมือนชนอะไรไปนิดหน่อย
เป็นอะไรหรือเปล่าอ้อย
โหดูดิคุณลุงไม่รู้ชนอีกแล้วอ่ะ
อ้อยไม่เป็นอะไรหรอกค่ะรีบไปกันดีกว่านะคะ
ตรงนี้พี่ฝน
เดี๋ยวก่อน เจ๊คนสวยรถลุงไม่รู้มาอีกแล้ว
รีบหลบกันดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องพาเจ๊เข้าไปด้วยไม่งั้นแล้วก็เขาจะต้องถูกรถชนแน่นอนเลยอะ
เจ๊ครับเจ๊ครับ
ว่าไงล่ะจ๋าโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหฉันว่านะพวกเธอเนี่ยไม่ต้องมาชวนฉันดีกว่านะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับคุณลุงไม่รู้
โอ้ทำไงดีอย่างนี้ไม่ได้ไปแน่นอนพี่เอกรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ฮะเดี๋ยวพี่เอกจะไปจัดการคุณลุงไม่รู้ก่อน
พี่ฝนบินตามไม่ทันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะพี่เอกรีบวิ่งเดี๋ยวตามคุณลุงไม่รู้ไม่ทัน
<laughs> ทำไมตัวเบี้ยวแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยโดนชนเมื่อกี้
เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวพาเพื่อนไปหาคุณหมอก่อน
ฮะพาใครไปหาคุณหมอ
เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนที่อยู่ตรงกลางสีแยกต้องพาไปหาหมอก่อน
อ้าว มีใครเป็นอะไรหรือไงพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจะทยอยพาไปหาหมอก่อนไง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพาไปหาหมอก่อนก็ได้
พี่เอกเป็นอะไรหรือเปล่า
โมโห
โมโหอะไรอ่ะ
<laughs> ก็โดนชนนี่ไง
เราจะต้องเดินข้ามถนนกันอย่างระมัดระวังนะ
เมื่อกี้มันไฟแดงอยู่ไม่ใช่หรอ
จำไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ไฟแดงอะคุณลุงเขาผ่ามาเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ มามิจังเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คุณหมออยู่ทางนี้จ้ะ
เลยไปแล้วคุณหมอคะคือว่ามามิจังถูกรถชนนิดหน่อยนะคะ
นี่จะ3,000รักษาทุกโรคเลยนะ
ฉันไม่ไปกับเธอแล้วฉันกลัวจังเลยขอกลับบ้านก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ
บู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 
มามิจังกลับบ้านถูกใช่หรือเปล่า
บู
ดูท่าทาง เราจะต้องไปกันแค่นี้แล้วล่ะโบปุ๊กปีก
นี่พี่ฝนเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่เหลือแค่นี้แหละ
<laughs>
<laughs> ดูสิเพื่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันมาหมดแล้วสงสัยชุดเมื่อกี้เปื้อนแน่นอนเลยอะ
ผอ.อยากไปเปลี่ยนให้มันหล่อๆขึ้นอีกนิดนึงอะจ้ะ
แค่นี้ก็หล่อแล้วล่ะค่ะผอ.
ดูผมผอ.สิ
เจ๊คะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
เจ๊เขาคงไม่เป็นไรหรอกพี่ฝนมีแต่พวกเรานี่แหละที่เป็น
จริงเหรอ
จริง
เจ๊เขาปลอดภัยดีใช่หรือเปล่า
ดูแข็งแรงดีนะ
ใช่จริงด้วยเจ๊เขาแข็งแรงมากเลยเดี๋ยวก่อน ถ้าแบบเดินตรงไปพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะไปช้ามากงั้นเอาอย่างนี้ กระโดดขึ้นไปบนกำแพงนี่เลยก็แล้วกัน
เราจะวิ่งไต่กำแพงขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> นี่ไงใกล้ถึงแล้ว
ถึง GPS เขาจะบอกให้ตรงไปแต่มันเดินอ้อมก็ได้นะพี่ฝนนะ
ฮึบ ฮะไม่ต้องเดินอ้อมดอกไต่กำแพงแบบนี้ไปนั่นแหละถึงเร็วดี
แล้วเพื่อนๆกับคุณครูเขาขึ้นมาได้เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ตามมาเองอะ
หา
มาทางนี้เร็วเข้า
<laughs> แล้วทำไมไม่ขึ้นทางนู้นเรา
ไม่เอาแล้ววิ่งเหนื่อยไปทางนี้และไต่กำแพงไป
ปีนกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวปีนอันนี้ด้วยฮึบ
ฮึบ
นี่รับรองได้เลยว่าถึงเร็วปลอดภัยแน่นอน
รู้สึกว่าเขาจะวิ่งอ้อมกันอยู่นะพวกนั้นน่ะ
<laughs> เดี๋ยว นึกว่าจะกระโดดไม่ถึงซะแล้ว
โอ้โหบ้านบาร์บี้
ใช่แล้วบ้านบาร์บี้อย่างสวย
มีแต่รูปหัวใจอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ
เข้าทางไหนอ่ะ
อ๋อนั่นไงประตูอยู่ข้างหน้า
อ้าวนี่เรามาผิดทางเหรอเนี่ย
ใช่แล้วโอ้โหมีรถด้วยงั้นเหรอ
นี่คือรถของบาร์บี้เหรอเนี่ย
โอ้น่านั่งจังเลยย่ะ
โอ้โหดูดี
โหนั่งสบายมาก
ข้างหลังนั่งได้2 คน
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายไม่คิดจะนั่งเหรอ
ฉันจะไปนั่งไหนดีอ่ะ
นั่งกับฉันนี่ไง
นั่งตรงนั้นน่ะเหรอ
มาถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไม่นั่งแล้ว
เพื่อนๆมากันหรือยังพี่ฝน
ยังไม่มาพี่ฝนจะเข้าไปดูข้างในบ้านก่อนดีกว่า
งั้นเราก็เข้าไปดูในบ้านก่อนก็ได้
มาทางนี้เร็วเข้า
โอ้โห
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ไฟเต็มบ้านเลย
ตรงนี้คือห้องอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อรู้แล้วอันนี้คือห้องครัว
อ๋อเขากั้นห้องครัวด้วยไม้ระแนงเมื่อกี้นี่ไง
โอ้บ้านอย่างสวยแถมข้างในก็ติดไฟระยิบระยับเต็มไปหมดเลยเนอะ
ทำไมข้างนอกถึงมีต้นสนกับอะไรนั่นน่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นต้นสนกับหิมะ
มีต้นหิมะด้วยงั้นเหรอ
ไม่ใช่ต้นหิมะอยู่ข้างล่างต่างหาก
เดี๋ยวก่อนนะ ว้าวอันนี้ห้องนอนใช่หรือเปล่าเนี่ย
ห้องนอนต้องอยู่ทางนู้นน่ะชั้น2น่ะ
โหนี่ไงตรงนี้มีห้องนอนมีตู้เสื้อผ้าด้วย
อย่าบอกนะว่านี่ห้องเดียว
ตู้เปิดได้ด้วยนะเนี่ย
ลิ้นชักเปิดได้เปล่า
ลิ้นชักเปิดไม่ได้แฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เปิดไม่ได้อ่ะ
เรายังไม่มีกุญแจไง
สงสัยเราจะต้องไปตามหากุญแจอีกละมั้ง
อันนี้คือห้องนอนใช่ไหม
โอ้ห้องนอนเตียงอย่างสวยมีผ้าม่านด้วยเดี๋ยวขอเปิดปิดผ้าม่านเปิดได้หรือเปล่า
ไหนพี่ฝน
อันนี้เปิดไม่ได้แฮะ
อ๋อนี่ม่านใสอะเหรอ
อ๋อนี่อันนี้เปิดได้
อ๋อนี่เขาให้กันแสงเฉย
โอ้ผ้าม่านเปิดปิดได้อย่างเท่เลยอะ
ๆข้างนอกก็มีอะไรด้วยนั่นน่ะมีโซฟาด้วยนะ
เราออกไปข้างนอกได้ไหม
ออกได้เปล่าอ่ะ
อ้าวติดกระจก
อ๋อนี่คือกระจกโหใสขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อตรงนี้ต่างหากที่เป็นประตูบ้าน
โอ้ยดีจังเลยนะ
พี่ฝนขอบินดูแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวเพกวิ่งตามเอง
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างด้วยใสๆอะนะ
อันไหนอ่ะ
อ๋อนั่นไง
อะไรอ่ะ
สระว่ายน้ำ
ไหนสระว่ายน้ำ
นี่ฝั่งนี้มีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำในนี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วมาเร็วเข้าพี่เอกพี่ฝนจะกระโดดลงน้ำแล้ว
โหนี่เที่ยงวันแล้วจะลงน้ำเลยเหรอ
ลงไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวก็เปียกเองอะ
เอ้ยโอ้โหดีจังเลย
เดี๋ยว ว้าว มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แถมข้างล่างมีไฟติดเต็มไปหมดเลยย่ะ
นี่ฉันว่ายไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ก็มันจมน้ำนี่นะเจ้าโบก็จมเห็นเปล่า
อ้าวจมน้ำงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นขึ้นมาก่อนก็แล้วกันนะทุกคน
เฮ้ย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 
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ปีนขึ้นมาไม่ไหว
โอ้บ้านอย่างสวยเลยแถมมีสระว่ายน้ำหรูหราเลยนะเนี่ย
ชอบใจใช่ไหมล่ะ
ชอบมากเลย งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย